กำไลผีนางรำ ก่อนรับชมคลิปขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องที่คุณบัวได้รับฟังมาจากพ่อ ซึ่งเรื่องราวได้เกิดขึ้นกับเพื่อนของพ่อคนหนึ่งที่ชื่อว่าลุงใน ลุงในมีพี่ชายอยู่หนึ่งคน ซึ่งแกจะชื่นชอบการสะสมของโบราณและของเก่าเป็นชีวิตจิตใจ พอได้ของเก่าหรือของโบราณมา ก็มักจะนำมาเก็บไว้บ้าง นำมาตั้งโชว์บ้าง จนมีเต็มบ้านไปหมด แต่ตัวแกนั้นเช่าบ้านอยู่ข้างนอก แถวแถวที่ทำงาน เนื่องจากที่ทำงานกับที่บ้านค่อนข้างจะไกลกัน ที่บ้านก็เลยเหลือแค่ลุงในอยู่คนเดียว ช่วงนั้นที่พี่ชายของลุงในได้กำไลนี้มา เพราะแกไปทำงานแล้วอยู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งนำกำไลชิ้นนี้มาเสนอขาย ทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน พี่ชายลุงในนั้นเห็นว่ากำไลนี้สวยดี ก็เลยซื้อไว้ แล้วเอามาเก็บใส่ตู้โชว์ไว้ที่บ้าน หลังจากที่เอากำไลใส่ตู้โชว์เสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่ชายลุงในก็ปิดล็อกตู้และกลับไปบ้านเช่า คืนนั้นลุงในก็เข้านอน ไม่มีเหตุการณ์อะไรผิดปกติ จนกระทั่งเช้าวันต่อมา ลุงในเดินไปตลาด ระหว่างทางก็จะต้องเดินผ่านบ้านของเพื่อนบ้าน บ้านหลังแรกทักว่า ที่บ้านมีงานเหรอ ใครจะบวชหรือเปล่า ป้าได้ยินเสียงปี่พาทย์ ลุงในตอบเพื่อนบ้านหลังแรกไปว่าไม่มีนะครับ ผมไม่ได้เปิด ป้าก็เลยบอกว่างั้นสงสัยอาจจะเป็นบ้านอื่น ลุงในไม่ได้คิดอะไร เดินไปตลาดต่อ ซึ่งระหว่างทางเพื่อนบ้านเกือบทุกหลังจะถามแกตลอดทางว่าที่บ้านมีงานเหรอ ป้าเห็นนางรำบ้าง ลุงได้ยินเสียงดนตรีไทยบ้าง ลุงในแกก็ตอบเหมือนเดิมว่าไม่มีนะครับ ไม่ได้เปิด วันแรกผ่านไปจนเข้าวันที่สอง เวลาที่ลุงในเดินทางไปไหนมาไหน คนก็จะทักอีกว่าป้าได้ยินจริงๆ เปิดเสียงดนตรีไทย ตีสี่ตีห้า เสียงดังลั่นเลย ทุกบ้านที่อยู่ในซอยทักลุงในเหมือนกันหมด หลังไหนที่ไม่ทัก ลุงในแกก็จะลองไปถามดูว่าได้ยินเสียงอะไรไหม บ้านหลังที่แกถามก็จะตอบว่าได้ยินเสียงดนตรีไทย ตอบเหมือนกันหมดทุกหลัง จนกระทั่งวันที่สาม คราวนี้ป้าข้างบ้านเดินมาบอกกับลุงในว่า ป้าเห็นนางรำ รำอยู่ตรงห้องรับแขก แต่งตัวสวยเชียว จะมีงานหรือเปล่า จะแต่งงานหรือจะบวช ลุงในตอบป้าข้างบ้านทันทีว่า ไม่นะไม่มีอะไรเลยผมอยู่บ้านคนเดียว แต่ลุงในก็ยังไม่รู้สึกเอะใจอะไรคิดว่าป้าเขาอาจจะคิดไปเองหรือว่าแค่ตาฝาด ประมาณสองวันต่อมาวันนั้นเป็นวันที่น้องสาวของลุงในต้องมานอนค้างที่บ้านคือน้องสาวจะอยู่บ้านอีกหลังกับพ่อแม่แล้วพอดีวันนั้นน้องบอกว่าจะมาหาลุงในก็เลยนั่งอ่านหนังสือรอไปเพลินๆอยู่ๆน้องสาวมาจากไหนไม่รู้มาถึงก็กรี๊ดแบบสุดเสียงแล้วก็ตะโกนเรียกให้ลุงในออกไปหาแล้วบอกว่าขับรถไปส่งหนูที่บ้านหน่อยหนูไม่อยู่แล้ว ลุงในได้แต่ตกใจเมื่อเห็นน้องสาวกำลังโวยวายลั่นบ้านเหมือนคนสติหลุด แกก็เข้าไปปลอบใจและบอกให้ใจเย็นๆค่อยๆพูดว่าเกิดอะไรขึ้น น้องสาวแกก็บอกว่าพี่ไปนอนค้างคืนบ้านพ่อเถอะนะอย่าอยู่ที่นี่เลย ลุงในแกก็เข้าไปเอาของในบ้านแล้วขับรถไปส่งน้องสาวที่บ้าน ระหว่างทางน้องสาวของลุงในเล่าให้ฟังว่าภายในบ้านของลุงในนั้นจะมีเก้าอี้โซฟาไม้เก่าๆที่มีพนักพิงแคบๆคนไม่สามารถขึ้นไปนั่งขัดสมาธิหรือนั่งพับเพียบได้แต่น้องสาวของลุงในบอกว่าเห็นนางรำใส่ชุดไทยผมยาวเกล้าผมใส่ชฎาขึ้นไปนั่งพับเพียบอยู่ข้างๆลุงใน นางรำคนนั้นกำลังจะหันมาทางน้องสาวแต่ตอนนั้นน้องสาวรู้สึกกลัวมากจึงร้องกรีดลั่นบ้านแล้วฟุบหน้าลงเสียก่อนจึงไม่ทันได้เห็นชัดๆน้องสาวขอร้องลุงในว่าวันนี้ค้างที่บ้านพ่อด้วยกันนะไม่ต้องกลับมาที่บ้านหรอก ลุงในบอกว่านอนค้างไม่ได้หรอกเพราะมีงานต้องทำมีงานต้องเคลียร์ แต่น้องสาวก็พยายามยื้อให้ลุงในนอนค้างคืนที่บ้านพ่อให้ได้เพราะรู้สึกเป็นห่วงและกลัวว่าพี่ชายจะเป็นอะไรขึ้นมาแต่ลุงในก็ยังยืนกรานว่าจะไม่ค้างคืน หลังจากที่ส่งน้องสาวเสร็จแล้ว ลุงในก็เดินกลับบ้านทันทีพอลุงในมาถึงบ้านจังหวะที่กำลังจะเปิดประตูบ้าน อยู่ๆก็ได้ยินเสียงดนตรีไทยดังเบาๆมาจากในบ้าน แกคิดในใจว่าตัวเองอาจจะคิดมากไปเองหรือเปล่าเพราะตลอดเวลาหลายวันที่ผ่านมาได้ยินคนโน้นคนนี้พูดถึงแต่เรื่องนางรำเรื่องเสียงดนตรีไทยที่ดังมาจากในบ้านแกตลอดแกเลยเอามาคิดมากจึงรีบไขประตูเข้าไป ปรากฏว่าทุกอย่างเงียบในบ้านไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ลุงในเดินไปนั่งที่เก้าอี้ตัวเดิมแล้วมองไปที่ตู้โชว์ของเก่า ในใจก็ได้แต่คิดว่านางรำเหรอเกี่ยวกับกำไรหรือเปล่าระหว่างที่แกกำลังนั่งคิดเรื่องนี้อยู่นั้นเสียงดนตรีไทยก็ดังขึ้นมาอีกครั้งพร้อมกับได้กลิ่นคล้ายๆน้ำอบน้ำหอมโชยมาและเสียงพูดขึ้นมาเบาๆว่า กลับบ้าน กลับบ้าน เสียงนั้นทำให้ลุงในขนลุกและเริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมาจึงเข้าไปสวดมนต์ที่ห้องพระ ตอนนั้นในใจลุงในเริ่มคิดแล้วว่าต้องเป็นเพราะกำไลวงนั้นแน่ๆอยู่มาตั้งนานของเก่าของโบราณที่มีเก็บไว้อยู่เต็มตู้เพื่อนบ้านบางคนก็เคยเตือนเอาไว้ว่า เก็บแต่ของเก่าระวังจะมีผีมาอยู่นะ แต่ลุงในก็ยังไม่เคยพบเจออะไรจนกระทั่งได้กำไลวงนี้มาก็เริ่มมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่ลุงในสวดมนต์เสร็จกำลังจะเดินกลับเข้ามาในห้องนอน บังเอิญว่าหางตาของลุงในดันเหลือบไปเห็นเหมือนคนนั่งห้อยขาลงมาอยู่บนหลังตู้แต่เห็นแค่ช่วงขาใส่ผ้าถุงแกบอกว่าแกเห็นแค่นั้นก็ไม่กล้ามองต่อแล้วรีบเดินเข้าห้องทันที ตอนเช้าแกก็เลยโทรไปหาพี่ชายแกบอกว่าให้กลับมาที่บ้านหน่อยรู้สึกเหมือนต้องมีอะไรที่ไม่ค่อยดีเกิดขึ้นสาเหตุน่าจะมาจากกำไลอันนี้นี่แหละ หลังจากที่แกโทรบอกพี่ชายเสร็จ วันรุ่งขึ้นพี่ชายแกก็กลับมาที่บ้านหยิบกำไลนี้ขึ้นมาดูแล้วนั่งคุยกันสองคนพี่น้องว่ามันเกิดอะไรขึ้นได้ถามประวัติคนขายมาไหมว่ากำไลนี้มาจากไหนเป็นของนางรำหรือเปล่า เพราะจากที่น้องสาวเล่าจากที่ใครๆเห็นมันน่าจะเกี่ยวกับนางรำ พี่ชายแกก็บอกว่าไม่รู้ไม่ได้ถามเห็นว่ามันสวยดีก็เลยซื้อมา ลุงในก็เลยบอกว่ากำไลนี้กับราคาที่ซื้อมาในสมัยเกือบสี่สิบปีที่แล้วพันกว่าบาทเนี่ยนะมันก็ไม่สมราคานะมันไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นทำไมต้องซื้อมาด้วย พี่ชายแกก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันเห็นแล้วชอบมากก็เลยซื้อมาเลย ซึ่งจังหวะที่กำลังจับจับกำไลอยู่นั้นพี่ชายลุงในก็พูดว่าไม่มีอะไรหรอกมันก็น่าจะของเก่าธรรมดานี่แหละ คนขายมันคงร้อนเงิน สักพักอยู่ๆกำไรมันก็ร้อนขึ้นมาเฉยๆพี่ชายแกตกใจก็โยนกำไลทิ้งจนมันกลิ้งไปอยู่ด้านหลังลำโพง พอกำไลหยุดกลิ้งอยู่ๆก็มีเสียงผู้หญิงกรีดออกมาจากในลำโพงพร้อมกับเสียงดนตรีไทย ตอนนั้นสองพี่น้องคิดในใจว่าอยู่ไม่ได้แล้วพากันลุกขึ้นวิ่งออกจากบ้าน ลุงในขับรถพาพี่ชายมาหาพ่อของบัวเพราะว่าพ่อของบัวจะเป็นพวกมีเซนส์ชอบนั่งสมาธิเข้าวัดเข้าวารู้จักพระเยอะก็เลยพากันมาปรึกษาและขอร้องให้พ่อบัวไปดูกำไลวงนั้นให้หน่อย แต่พอพ่อบัวไปถึงปรากฏว่ากำไลมันกลับถูกวางไว้บนลำโพงเฉยเลยเป็นไปไม่ได้ที่จะมีใครไปจับเพราะก่อนออกจากบ้านลุงในได้ล็อกบ้านไว้แล้วและที่บ้านก็ไม่มีใครอยู่ ซึ่งตอนที่พ่อบัวไปจับกำไลมันเย็นมากจนขนลุก พ่อบัวคิดว่ามันน่าจะมีอะไรแน่ๆจึงบอกกับลุงในว่า เดี๋ยวกูจะเอากำไลนี้ไปให้หลวงตาที่วัดแถวบ้านดูกูจะคุยกับหลวงตาท่านให้ แต่ก่อนที่พ่อบัวจะเอากำไลนี้ออกจากบ้านพ่อบัวได้พูดกับกำไลว่า มาดีนะจะมาช่วยมีอะไรหรือเปล่าถ้ามาแบบนี้ก็น่าจะต้องมีอะไรแน่ๆ พอมาถึงวัดพ่อบัวก็ยื่นกำไลให้หลวงตาท่านดู หลวงตารับกำไลมาท่านก็พูดว่าอยู่ที่นี่ด้วยกันนะเดี๋ยวเขาก็มารับแล้ว พ่อบัวก็เลยถามหลวงตาว่ากำไลนี้มีอะไรหรือเปล่าครับ หลวงตาก็เลยบอกว่า เอานะเดี๋ยวอีกสองสามวันก็รู้เองแหละ สองสามวันถัดมาพี่ชายของลุงในก็กลับไปอยู่ที่บ้านเช่าแต่กลับไปอยู่บ้านได้ไม่เกินอาทิตย์พี่ชายของลุงในก็กลับมาหาหลวงตาที่วัดพร้อมพาคนที่มาจากต่างจังหวัดสองสามคนเพื่อมาขอกำไลคืนมาถึงก็บอกว่าคนที่เอากำไลวงนี้มาขายมันไปขโมยเขามากำไลวงนี้เป็นของโบราณประจำตระกูลของบ้านเขาตกทอดกันมาหลายรุ่นแล้วแล้วคนที่ขโมยก็เป็นคนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันอีกด้วย ซึ่งของที่ขโมยมาไม่ได้มีแค่กำไลวงนี้ชิ้นเดียวเท่านั้นแต่ยังมีของอีกหลายอย่างที่มันขโมยมาด้วย หลังจากตำรวจจับขโมยได้ก็สืบหามาเรื่อยๆว่าคนร้ายนำกำไลไปขายให้ใครจนกระทั่งตำรวจสาวมาถึงพี่ชายของลุงใน ลุงในก็เลยพามาหาหลวงตาที่วัด หลวงตาเลยบอกว่าเขารออยู่นานแล้วเขาอยากกลับบ้านสาเหตุที่เขาส่งเสียงที่เขาแสดงตัวให้คนอื่นรู้ให้คนอื่นเห็นเพราะเขาต้องการสื่อว่าเขาอยากกลับบ้าน แต่ลุงในไม่รู้เพราะไม่ได้มีเซนส์เกี่ยวกับเรื่องนี้ สรุปว่า นางรำพยายามจะสื่อสารกับทุกคนแต่ไม่มีใครรู้เรื่องจนนางสื่อแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆเพราะต้องให้คนอื่นรับรู้แต่กว่าจะสื่อสารกันเข้าใจก็นานอยู่พอสมควร ผลสุดท้ายกำไลนี้ก็กลับไปคืนสู่เจ้าของที่แท้จริงและเรื่องราวของกำไลผีนางรำก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับกำไลผีนางรำหากดูแล้วชอบใจก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ